ไปแลลงโรงครูโนรากันบ้างนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์64สุราษฎร์ธานีจัดพิธีกรรมโนราโรงครูครับหัตถศิลป์หน้าผ้าภูมิปัญญาโนราไทยครั้งที่10ประจำปีนี้ครับ โดยนี้แหละครับเมื่อค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมาที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์64สุราษฎร์ธานีนะครับนายอามรรัตน์หานรงค์ผอ.โรงเรียนนะครับประธานในพิธีเปิดกิจกรรมหัตถศิลป์หน้าผ้าภูมิปัญญาโนราไทยและก็พิธีกรรมโนราโรงครูนะครับ ครั้งที่10แล้วของปีนี้นะครับนะณโรงครูโนราก็โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ก็ประกอบไปด้วยพิธีกรรมโนราโรงครูเนี่ยก็มีโนราณที่มณีสิ้นนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นคนเจ้าพิธีนะครับ
ค่ะ
ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีสืบทอดกันมาช้านานทางการเครื่องไหว้กล่าวบทการครูชุมนุมครูนะครับรวมไปถึงการรำโนราถวายเป็นต้นนอกจากนี้ก็มีประกอบพิธีกรรมนะครับโดยโนราณทีสิ้นนี่แหละครับและก็การแสดงโนรานะครับบทไกรทองจากคณะครูนาฏศิลป์สังกัดสำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษและนอกจากนี้เนี่ยยังมีบูธนิทรรศการหน้าลานวัฒนธรรมด้วยนะครับ
ค่ะ โดยท่านผอ.โรงเรียนเนี่ยก็บอกว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์64ให้ความสำคัญในเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นสำหรับพิธีกรรมโนราโรงครูค่ะ มีมาตั้งแต่เมื่อรุ่นนี่ไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนนะ แต่ว่าสันนิษฐานว่าก็จะมีมาพร้อมกับการเกิดโนราทางภาคใต้เช่นเดียวกับศิลปะเรื่องการไหว้ครูได้พนันและการละเล่นการแสดงอื่นๆ แต่การไม่สามารถสรุปได้แน่นอนเพราะว่าไม่มีหลักฐานค่ะ การมีเพียงแค่เรื่องราวนะลายกระแสของความเชื่อที่ก็เกิดมาเป็นพิธีกรรมโนราโรงครูสืบทอดกันมาค่ะก็สอดคล้องกับในเรื่องของการเกิดโนราแต่ละท้องที่ท้องถิ่นต่างๆนะคะและก็นอกจากนั้นค่ะก็เป็นการปลูกฝังทัศนคติค่านิยมแก่คณะโนราลูกล้านนะคะในไส้โนราให้สำนึกถึงความกตัญญูรู้คุณต่อครูบาอาจารย์บิดามารดาที่ล่วงลับไปแล้วรวมไปถึงยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะฟังเสียงของผอ.โรงเรียนกันแรกค่ะ
กิจกรรมไหว้ครูโนรานะครับก็เป็นการสืบทอดประเพณีของชนเราชาวใต้นะครับโดยเฉพาะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์64นะครับซึ่งมีกิจกรรมตัวนี้มาเป็นประจำทุกปีนะครับโดยที่กิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะเป็นการสืบสานภูมิปัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วงเช้าจะเป็นการหัตถศิลป์พาดของโนรานะครับรวมถึงวันนี้นะครับที่จะเป็นการเปิดโอกาสนะครับให้ลูกๆของเรานะครับมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ โดยที่นอกจากมีกิจกรรมเปิดโรงครูโนราแล้วนะครับไหว้ครูประจำปีแล้วนะครับของเราก็จะมีตลาดนัดนะครับเพื่อที่จะให้ลูกๆนะครับมีโอกาสได้เข้ามา ศึกษาแล้วก็ฝึกในส่วนของประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการประเพณีต่างๆของที่ทางโรงเรียนได้จัดไว้ครับ